ยินดีต้อนรับกลับสู่ NextGear Review วันนี้เราขอนำเสนอรถยนต์ไฟฟ้าที่ไม่เหมือนใคร มาพร้อมกลิ่นอายของตำนานจากสนามรบ ผสมผสานกับเทคโนโลยีแห่งอนาคตนี่คือ Jeep Willys EV ปี สองพันยี่สิบหก รถยนต์ไฟฟ้าออฟโรดที่เต็มไปด้วยพลัง ความกล้าแกร่งและดีไซน์ที่ยังคงความคลาสสิกไว้อย่างลงตัว ชื่อ Willys ไม่ใช่ชื่อที่ธรรมดาในโลกของรถยนต์ มันคือสัญลักษณ์ของความทนทานความแข็งแกร่งและจิตวิญญาณแห่งอิสระที่เคยโลดแล่นบนแนวหน้าสงครามและในวันนี้ Willys กลับมาอีกครั้งในร่างใหม่ที่ไร้มลพิษ แต่ยังคงจิตวิญญาณเดิมไม่เปลี่ยนแปลง เมื่อแรกเห็น Jeep Willys EV สองพันยี่สิบหก ยังคงเส้นสายที่เป็นเอกลักษณ์ของ Willys แบบดั้งเดิมรูปทรงทรงกล่องหน้าตาแข็งแรงเส้นสายชัดเจนด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าทรงเจ็ดช่องอันเป็นเอกลักษณ์ซึ่งแม้จะปิดสนิทเพื่อเสริมหลักอากาศพลศาสตร์ แต่ก็ยังสื่อถึงจิตวิญญาณของ jeep อย่างชัดเจนโคมไฟหน้าแบบเลดทรงกลมถูกออกแบบให้ลึกและมีความเฉียบคม สะท้อนถึงความทันสมัยและความมั่นใจ สีแดงมันวาว Record Red ดูโดดเด่นและหรูหราเมื่อสะท้อนกับแสงในโชว์รูม ส่วนล้อแม็กสีดำขนาดใหญ่เสริมความบึกบึนให้กับรถยนต์ที่พร้อมลุยได้ทุกสภาพถนน จุดเปลี่ยนสำคัญของ Willys EV อยู่ที่ใต้ฝากระโปรงหน้าเพราะไม่มีเครื่องยนต์สันดาปอีกต่อไป แต่กลับมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ให้กำลังรวมสูงถึง หกร้อย แรงม้าและแรงบิดกว่า เก้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ตัวเลขที่มากกว่ารถ jeep ทุกรุ่นในอดีตเทคโนโลยีมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้แรงบิดมาทันทีที่เหยียบคันเร่ง ไม่มีการรอรอบไม่มีเสียงรบกวนมีแต่พลังดิบที่พร้อมปล่อยออกมาในทุกช่วงเวลา ไม่ว่าคุณจะอยู่บนภูเขาทะเลทรายหรือเส้นทางหินลาดชัน Willys EV จะไม่ทำให้คุณผิดหวัง แบตเตอรี่ขนาด หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะทางวิ่งได้สูงสุดประมาณ ห้าร้อยหกสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งและยังรองรับระบบชาร์จเร็ว แปดร้อย โวลต์ ที่สามารถชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ไปยัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาเพียง ยี่สิบห้า นาที jeep ยังได้ออกแบบระบบจัดการความร้อนในแบตเตอรี่ให้เหมาะกับการขับขี่ในทุกสภาพอากาศ ไม่ว่าจะร้อนจัดหรือหนาวเย็นตัวรถก็ยังทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ด้านความสามารถในการลุย Willys EV สองพันยี่สิบหก ไม่ได้ลดทอนลงเลยแม้แต่น้อยมาพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบไฟฟ้า ที่สามารถปรับแรงบิดแยกในแต่ละล้อได้อย่างแม่นยำ มีระบบบล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้าช่วยให้ผ่านเส้นทางโหดๆได้อย่างสบายระบบช่วงล่างแบบถุงลมที่สามารถยกสูงต่ำได้ตามสถานการณ์ล้อขนาดใหญ่ สามสิบห้า นิ้วพร้อมยางลุยโคลนเต็มพิกัดและยังสามารถลุยน้ำได้ลึกถึง แปดสิบ เซนติเมตร jeep ยังใส่ระบบใหม่ที่เรียกว่า e-Crawl Mode ซึ่งช่วยให้รถคืบคลานผ่านเส้นทางหินแบบช้าๆอย่างนุ่มนวลและแม่นยำทำงานร่วมกับระบบขับขี่แบบ One Pedal ที่คุณสามารถเร่งและชะลอด้วยแป้นเดียว ภายในห้องโดยสารของ Willys EV เรียบง่ายแต่ทรงพลังคอนโซลหน้าถูกออกแบบให้ทนทานต่อฝุ่นและน้ำ มีหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบพร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับระบบ Uconnect หก ที่เชื่อมต่อได้ทั้ง Apple CarPlay Android Auto และระบบแผนที่แบบ สาม มิติรองรับการอัปเดตแบบ โอ ที เอ Over the Air ไม่ต้องเข้าศูนย์ให้เสียเวลาวัสดุภายในเลือกใช้หนังและวัสดุกันน้ำที่เหมาะสำหรับการเดินทางไกลและสมบุกสมบัน ที่นั่งกระชับพอดีตัวรองรับการขับขี่บนเส้นทางที่มีแรงสะเทือนสูง นอกจากเบาะที่ถอดล้างทำความสะอาดได้แล้ว Willys อี วี ยังมาพร้อมหลังคาแบบพาโนรามิกที่สามารถเปิดออกเพื่อรับแสงแดด และยังคงความเป็น jeep แบบดั้งเดิมด้วยประตูที่สามารถถอดออกได้ และกระจกหน้าที่พับลงมาได้สัมผัสความเป็นธรรมชาติได้เต็มที่ เหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยแบบแท้จริง ด้านหน้ารถยังมี frunk หรือช่องเก็บของขนาดใหญ่ใต้ฝากระโปรงหน้าสำหรับเก็บอุปกรณ์ตั้งแคมป์เครื่องมือหรือแม้แต่ถังน้ำแข็งสำหรับการเดินทางไกล ความปลอดภัยก็ถือว่าอยู่ในระดับสูง มีระบบช่วยขับขี่มากมายไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control Blind Spot Monitoring ระบบเบรกอัตโนมัติ กล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมฟังก์ชันดูใต้ท้องรถสำหรับการลุยหิน หรือทางวิบากทำให้การขับขี่มั่นใจได้แม้ในเส้นทางที่ท้าทายที่สุด จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของรถคันนี้คือ ความเงียบ ในการขับขี่ไม่มีเสียงเครื่องยนต์รบกวนเหลือเพียงเสียงธรรมชาติรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นเสียงลมเสียงล้อบดกับหินหรือเสียงนกในป่าคุณจะได้สัมผัสกับการขับขี่ในธรรมชาติที่แท้จริง แบบที่เครื่องยนต์น้ำมันให้ไม่ได้เลย jeep ยังได้เตรียมเครือข่ายการชาร์จสำหรับผู้ใช้งานสายผจญภัย โดยมีแผนสร้างสถานีชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ตามเส้นทางท่องเที่ยวและพื้นที่ธรรมชาติ เพื่อให้ Willys อี วี สามารถเดินทางได้ไกลขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งสถานีชาร์จในเมืองเพียงอย่างเดียว เรื่องดีไซน์ภายนอก Willys อี วี มาในโทนสีแดง Record Red ที่เงางามและโดดเด่นทุกมุมมองตัดด้วยกันชนสีดำฝากระโปรงลายสันนูนล้อแม็กออฟโรดแบบปัดเงาตะขอลากสีดำด้าน และราวหลังคาแบบ modular พร้อมอุปกรณ์เสริมจากโมปาเช่น rack เก็บสัมภาระไฟสปอตไลท์และ winch สำหรับการดึงรถในเส้นทางลุย รุ่นย่อยของ Willys อี วี มีทั้งหมด สาม รุ่นคือ Base Overland และ Trailhawk อี วี รุ่น Base เป็นพื้นฐานที่ให้มาครบครันอยู่แล้ว ทั้งระบบขับเคลื่อนและออปชั่นความปลอดภัย รุ่น Overland จะเพิ่มความสะดวกสบายสำหรับการเดินทางไกล พร้อมวัสดุภายในระดับพรีเมียม และสุดท้ายคือ Trailhawk อี วี ที่เกิดมาเพื่อสายลุยโดยเฉพาะมาพร้อมการยกช่วงล่างจากโรงงาน แผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถและกล้องมองใต้ท้องรถแบบเรียลไทม์ ราคาเริ่มต้นของ Willys อี วี อยู่ที่ประมาณ สองจุดหนึ่ง ล้านบาทสำหรับรุ่น Base และอาจสูงถึง สองจุดแปด ล้านบาทสำหรับรุ่น Trailhawk อี วี ที่อัดแน่นด้วยอุปกรณ์ลุยเต็มพิกัด แน่นอนว่าอาจไม่ใช่รถที่ถูกแต่สำหรับคนที่ต้องการรถยนต์ไฟฟ้าที่พร้อมบุกตะลุย พร้อมพลังและพร้อมลุยทุกพื้นที่ มันคุ้มค่าทุกบาท ท้ายที่สุด Jeep Willys อี วี ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถไฟฟ้าแต่มันคือวิถีแห่งการเดินทางใหม่ ที่ไร้เสียงไร้มลพิษแต่เต็มไปด้วยพลังความคลาสสิกและความกล้าที่ไม่เคยหายไปจากชื่อ Willys มันแสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยีไม่จำเป็นต้องทิ้งอดีต และอิสรภาพไม่ได้มาจากน้ำมันเสมอไป แต่มันมาจากจิตวิญญาณที่พร้อมพาคุณไปทุกที่ หากคุณคือคนรัก jeep ถ้าคุณชอบการผจญภัย หรือคุณแค่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าที่ไม่ธรรมดา Jeep Willys อี วี สองพันยี่สิบหก คือคำตอบขอบคุณที่รับชม NextGear Review อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากเราแล้วเจอกันคลิปหน้ากับรถสุดล้ำที่คุณไม่ควรพลาด